สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับซ่องวรถคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อ้ายคูณเพิ่นเอาเป็ดมาให้ต้มพี่น้อง
แม่นสบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้บ่าวเป้ก็เป็นตากล้องให้บ่าวรถเด้อ
อ้ายทหารเพิ่นมา
อืม
มาบ้านพี่น้องเพิ่นมายามบ้าน
แม่น บ่ได้ว่ามี
สบายดีพี่น้อง
มีไอ้คูณเพิ่นเลี้ยงเป็ดพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้อ้ายคูณเพิ่นเลี้ยงเป็ด
สลองเพิ่นว่าสลองสามร้อยซับ
สลองสาม สามร้อยซับเด้อ
อืม บ่าวรถเด้บ่าวรถเป็นเจ้าภาพเหินเนาะ
แม่น
เบารถนะ
สี่สี่ร้อยซับ
เบารถนะให้สถานที่
สี่ร้อย
เออให้สถานที่
มาเบิ่งพี่น้อง
เอาไปเบิ่งข้าใส่พ่อครูเฮ็ดกิน
โอ้โห
โอ้ได้พ่อโคได้พี่น้องเอ้ยเหินบ่าวรถได้พ่อโคมาเฮ็ดให้กินกำลัง
นี่แหละนี่แหละเซฟพี่น้อง
เซฟมือเซฟของบ่าวรถพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เซฟบาลด เซฟประจำ
เซฟประจำของเพิ่น
ติดตามพี่น้องตัวเอง
เซฟในหมู่บ้านพี่น้อง
เก็บกระทะเล็ก
แต่ถ้าอยาก
กำลังล่าง อันนี้พี่น้องเอ้ยได้เจอ
กำลังเฮ็ดโคพี่น้อง
ได้
ผักอันนี้เลยบ่ปลา
อยู่ไหน
เขาเฮ็ดอยู่ไหนบ่มันฮ้อนไดอยู่นี่แล้ว มันฮ้อนเท่าไหร่มันอัพเลย
เอาเฮงเอามาอยู่นี่ไง
นี่นี่
มื้อนี้ก็บ่ได้ออกหน้าเด้อพี่น้อง
แม่นมันนี่ไม่ได้ออนหนาบ่าวรถก็ได้เพิ่นอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
แต่แรกเพิ่นว่าสิออกไปลิ้นนำบ่าวเป้พี่น้องเอ้ยกลับไปหาบ่าวคูนบัดสุดท้ายนี่พะ อ้ายอ้ายทหารเพิ่นมาเพิ่นว่าจะกินต้าเป็ดพี่น้องเอ้ยเลยจัดให้เพิ่น แบบนานๆพ้อกันเถอะเนาะบ่าวรถเนาะ
แม่น
เพิ่นไปหลายปีแล้ว เฮาสิเข้าสองปีแล้วได้เพิ่นไปเป็นทหารยังมีจบพันธะสามปีเพิ่นได้จบพันธะก็ได้ แต่เนาะไปเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่น เป็นปีไม่ได้พ้อกันก็คิดฮอดกันแล้วเนาะบ่าวรถเนาะเพิ่นก็คิดฮอดบ้านนั้นยังพามา นี่ทหารพี่น้องเอ้ยไกลบ้านไกลเมือง
เอออันนั้นไปต้มไปกิน
เดี๋ยวพี่นะ
นะลบต้ม
ผักอันนี้ในรถมันยังมีฮ้อนไป
ผักอันนี้เลยบ่
เออมันยังมีฮ้อนเท่าไหนมันฮ้อนได้
ถ้าเราไปหาเอาใหม่มา
ซอยพักพี่น้องซอย้พัก
ตอนนี นายพันตรีเพิ่น
อ้ายทหารหนาวพี่น้องเอ้ย
เอ่อกำลังซอย
เพิ่นโซ่ซีมือลายมันมีลายปีไม่ได้กินซีมือเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่บ่ บ่เอารถเอาอันนั้นมาดู
เอาปะ
ผักอันนี้นะ
พักคนละโฮซิเกอร์
เออ
รถรถเอาโฮซิไข่มาเพิ่นแน่เฮ้ยอ้ายเขาแน่
เว้าภาษาบ้านเฮาโฮสิเคอโฮสิเคอ
โอ้สิไข่ มันสอย เฮ้ยเย็นละอันนั้นบ่
เออ ฮะ
เลือดแป้งบ่
เออ
เฮ็ดเฮ็ดตา
เขาเอิ้นเลือดแป้งบ่ตาตาเป็ดโอ้จะได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เป็ดไม่เคยกินจักเทื่อ เคยกินแต่อบกับต้มกับปิ้ง มื้อนี้สิมาได้กินที่มือนายซองพี่น้องเอ้ย ดีใจเด้
ในช่วงก็เห็นเห็ดนี่
จบแล้วให้เราพักอะไรมาเพชรพร้อม
เอาอยู่เฮือนในคู่นั่นแหละว่าบ่ได้
โห
แม่น
ออกเอาอยู่พุ่น
เออ
แน่ เขาบอกว่าไม่ได้
ก็มันมีเห็นมันป้งเด้จะเอาเอาชุชนเนาะชนทั้งเหรอ
เฮือนเฮือนเขาอันนี้แหละเรื่องอีกา
พี่แหละพี่น้องออกมาโขอยู่นอกเพราะว่าอยู่ไหนมันฮ้อนนะดิอืมนี่แหละอืมกำลังต้มน้ำมื้อนี้มีกินเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพี่น้องบ่าวโหลดเพิ่นเฮ็ดละ
ดังไผ่พี่น้องไว้บุลุก
เป็นแนวได้บ่าวโหลดได้หมู่ได้คู่มาโดนๆเธอ
โม่นพี่น้อง
โม่นเนาะ
โดนพ่อกัน
พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้เห็นหมู่เห็นคู่ตอนนี้แหละว่าบ่าวเป้ก็บ่เคยหาหมู่หาคู่มาบัดนี้จักเธอมื้อนี้เป็นโอกาสดีกันนาย
ถ้าถ้ามันไม่หลุกหรอกเนาะ
กันอ้ายทหารเฮามีหมาไม่ได้ประสุมมื้อนี้นะบ่าวโหลดเนาะ
แม่น
อ้ายทหารเอามาต้อนรับเพิ่นอย่างดีแล้วพี่น้องเอ้ยนานๆเธอ
นอนพันเอาเลขไม่หลบเนาะ
โอ้ยจะไหนเลย
ฮะ
ยืนใต้อุเรียนกันอยู่นะ
เอ้ยนะ
เออนานโดนพ่อกัน
เออโดนๆพ้อกันเทื่อนึง
ในทานมันเอาพี่น้อง
ไปกินบ่เนาะตาเป็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โปเป้จะกินข้าวเช้าเลย
อากาศ ค่อยกินนม
โปเป้เพิ่นกะ
หวานนี่ก็มืดมื้อไม่ได้กินข้าวเลย
เพิ่นบ่สบายพี่น้องบ่รถว่าจะออกไปหาเพิ่น
อืม ก็คิดเห็นใจหมู่เพิ่นมาแล้วก็มาซุ่มแซวนำซิเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ไม่ได้กินหยังดอกมาพ่อหมู่
บ่รถว่ากินข้าวกินข้าวแล้วสิออกไปหาเพิ่นบัดเพิ่นออกมาบ่รถก่อนพี่น้อง
อืมเข้ามาหาก่อนมีแต่เคเคพี่น้องเจอหาไอ้คุณกับเค <laughs> ว่ารถกับเคมาสุดท้ายมาหาว่ารถก่อน
เคคือว่าเคอยู่เหินพี่น้อง
เมื่อวานนี่บาเป้กับบ่าวรถกับพักผ่อนพี่น้องเอ้ยพักผ่อนแล้วก็ซีแรงๆแล้วก็ไปซื้อหายาพี่น้องที่
ไปซื้อยาพี่น้อง
ไปโกดไปซื้อยามากินมาแล้วก็เข้าไปไหว้พระอยู่วัดพี่น้องแล้วก็พ้นตกผ้าหล่มนะว่ารถเนาะ
พาบ่เป้ไปซื้อยา แม่
บาเป้แข้งพ้นอ้อคืนนี้ฝนตกลมแห้งไง
แม่นเป้เป้จะไปสิ
เป้ได้เตอร์
วิทย์เหรอ
วิทย์น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งข้างแน่เท่านั้นว่าอายะเด้อก่อนฝนตกแห้งแหงลมแหงไรกว่าพอเฮาไปจู้ทูจู้เถนนะปุญญาตายายเพิ่นแล้วเพิ่นหลบมาอู้เนาะเพิ่งเฮิงเฮาซื่อนึงว่าเป็นอันนี้
แม่น เมื่อคืนนี้วันชิ้นพี่น้อง
วันชินจ้ะ
ไปได้ ไปได้ทูบได้เทียนให้พ่อตาเพิ่นอยู่วัด
ไปกินบ่เนาะแดดก็แดด
มื้อนี้คือสิโอกาสดีพี่น้องได้กินเป็ดไอ้คูนเพิ่น
แม่ ได้กินเป็ดในคืนพี่น้องเอ้ยเพิ่นผ่านกดนี่แห้งเพิ่นจะหาแว่ผู้บ่าวรถเอ้ยซอยดันเพิ่นเด้อ
แว่บ่จัก เพิ่นเป็นบ้านกดเพิ่นสิหาแว่เพิ่นสู่กิน
อืมเพิ่นดาวฮอด หนึ่งพัน ผู้ติดตามแม่มีการพนันนี่ได้เพิ่นท้าเฮา
ป้า
เออปลาบ่าวรถ <laughs> เอาเป้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
ยาก พี่น้องบ่รถยากเลยไม่ไหวเลย
<laughs> ไม่ไหวได้พี่น้อง <laughs> มารถช่างล่ะพี่น้องเอาเด้อเอาเด้อไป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 ติดตามเพิ่นแน่
ฝากไปติดตามนะ
เดี๋ยวติดตามไปซื้อแล้วพี่น้องเอ้ยต้องได้เบิ่งได้ชมเพิ่นพร้อม
โย ไปได้
เดี๋ยวไปจับได้เลย เบิ่งบรรยากาศ แดดแดดฮ้อนก็ฮ้อน
เข้ารถก็จนสิตายพี่น้อง
เออ
แดดแห้ง
นั่นแหละยังวะ
หน้าโนนซ้ำ
แดดจากเดือนหนึ่งนี่ก็หมดแล้วข้าวข้าวเขาก็แดงเลืองเดี๋ยวรถเลย
มันเนาะ
ผักแล้วนะ อันนี้
แซ่บไปกลนมา
ปิ้งสิวๆใน ไอ้ทหารเพิ่นอยากปิ้งกินแบบสิวๆนะพี่น้องเอ้ยมีเราจะกินแล้วพากินข้าวแซวนี่บ่ได้นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องซ่าๆนะว่าเลยนะ
แม่นเป็นยังนั่งกินชิวๆพี่น้อง
อืมต้องไปเอิบไปให้เพิ่นเอิบแม่รถ เอาเพิ่มมันเอิบ
หายโทษเลย ดังเลย
มาเบิ่งพี่น้องเซฟบ่าวโหลดเด้อนี่ เฮ็ดกินหยังก็ได้เพิ่น มาเฮ็ดให้กินตลอดว่าโหลดเพิ่นว่าบ่เป้ก็เยอะมาเฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ยบ่เป้ไม่ได้เฮ็ดนะ
ห่อนเว้ย
อืมคอยจับ
นี่มีอ้อนำมัน
จักสะเด็ดอ้อไว้ ป้าเพิ่นเฮ็ดตาเด้อพี่น้องโลโลเป็นทีมห้อยแล้วนี่
ว่านำมันก็
เฉพาะตอนซีนเลยเนาะบ่อ่าเนาะพายเนาะ
แม่น
เลิศแปลงเปว่า
เออเลือดแปลง ตาเป็ดวันนี้
อ๋อ กินน้ำมันตัน
เออ
โว้ยกินได้ตาม
กินข้าวเลยเบิ่ง
จังว่าแปลกแต่
เอาไว้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยังว่าหรือเฮ็ดแก้วมาติ
อาทหารจะคือแปลกจะกินตับมาแล้ว
กินข้าวกันไหม
อืม
กินข้าวกัน
ไปห่อนเลย
คนไม่ได้กินข้าวซ้อนสามมื้อกินแต่หนมมีเด้อเขาก็ได้เจ็บแอวมียามีเสา เบิ่งผู้พี่น้องใกล้ใกล้ประเทศหรือใกล้จะรถนะน่ะ
ได้ช่วยแล้ว
เนี่ยใกล้ประเทศโธ่
หลักไปต้ม หลักต้มเนาะบ่าวรถเนาะ
มาได้กินข้าว
บ้านบ้านบ่าวรถใกล้แคมวัดพี่น้องเอ้ยเพิ่นลักไก่วัดไปต้มกินไปจักสาวเดี๋ยวไปปิ้งนะ
ใกล้โพด
แม่นว่าไก่จ้ะแม่นลักเอาไก่ยาตามาปิ้งมาจักนี่
ใช่ให้กันแหละ
เฮ็ดดีได้ ได้บุญได้
มันมาลักมันมาพี่จะคือว่าใกล้พอแล้ว
เสียบ่แฮง
อืม
เนี่ยจะได้มาด้วย
แต่ว่ามันนั่งนุ่มๆเลย
ซาซาซา
ห่อนเว้ย
ป้าเป็ดปีป่าย
ฮอดสบาย
ชีมันคือใครน้อยเลยพาตอนนี้นับชีมันนะ
อะไร
อันนี้นะ
ย่อยว่าวอยู่ในก่อนเฮ้ย
เจ็ดปีกว่า
ไปกินเบียร์ไม่เบื่อ
มาเบิ่งเซฟ เซฟของบ่าวโลดได้นี่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่สิล่ะ ไปเนอร์
บ่าวเป้บ่มีเซฟ
ไป ไม่เดือดตึง
เฮ็ดกินหยังก็เฮ็ดเองเลยนี่บ่าวโลดเพิ่นเอิ้นเซฟเพิ่นมาเฮ็ดให้กิน
ไก่มันนั่นน่ะคือว่าไก่โทเนาะ
เสา
จำไม่ได้สิมันเนาะ
กินกับจุตำรวจ
เอาละครับ
ตัวต้มนะตาหยาบขนาดเป็ดปี
เออ
อันมีผู้บ่าวเมียไปนำบริโภค
ป่าย
อย่าว่า
อาซาซา เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเพิ่นแปลงแล้วเด้อพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเซฟ เซฟของบ่าวโหลดคักเลยเนาะบ่าวโหลดเนาะพา
แม่
ตาเป็ดจ้าจ้าเลยพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง
บ่ได้เจตนาให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ครั้งแรก
ให้เบิ่ง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ของบ่าวเป้เลยได้มาเห็น
ทอดลงสิลง
อ้าวเอ็ดโลดนั่นน่ะอะโกเอ้ย กล้ามแล้วกล้ามแล้วน้อยคุณเนาะ
อ้าวคุณ
แม่นสุดยอด
เอามาไป
เออขอบใจคุณหลายๆเด้อเอาเป็ดมาให้บ่าวโหลดค่าอยู่บ้านบ่าวเป็ดอ่าบ่าวโหลดมื้อนี้
ตักตักอบตักเอ้ยตักต้ม
ไปเลยไปเลยเนาะ
เป่าก่อน
นี่
ใครว่าพักเธอ
เป็นแจ่วตับ
กูหมักเธอ
ตัวนั้นต้มพี่น้องเลยปิ้งพร้อม มีทั้งแจ่วมีทั้งต้มมีทั้งปิ้งมีทั้งต้าพี่น้องเอ้ยครบสุดเลยมื้อนี้
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินตาเป็ดตาเป็ด
เออ อ่า
ของกินก็แล้วเลยพี่น้อง
แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ก็สิได้ไปกินข้าวกินน้ำมาได้พี่น้อง
แมน
เพราะไอ้คุณจะกินข้าวเลย
ยิงเข้าหรือได้วันนี้เอาฝากพี่ฝากน้องคุณได้ซ้ำนี่แหละ
มานี่ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ตรงนี้เด้อพี่น้อง
ห้องห้องจอกแก๊กจอกแก๊กพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อไปต่อเบิ่งคลิปไอ้คุณเพิ่นตอนกิน
แมน เอาพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแหงเบิร์ดสุขุสุคนก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องติดตามซ่องบ้าวโลดบ้าวขูดในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจสามหนุ่มบ้านนาคานอดในเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มาโกย
ไปแล้วสบายดี
บ๊ายบาย
สาม